น่ะดังนะเนี่ยถ่ายอยู่ เลิกถ่ายก็กดอีกที รุ่นนี้เนี่ยมัน stop มันหยุดไม่ได้
ไม่ได้
หยุดไม่ได้มันมีเครื่องหมายเท่ากับไหม
ไม่มีอะ
มีนี่ไงแล้วหยุดนี่ไง
มีอะอ๋อ อ๋อ
เออว่าเลิกถ่ายก็กดตัวนี้ กดไอ้ตัวเล็กนะ
เออ อ่ะลองให้ลูกลอยน้ำคนเดียวดิ ถ่ายวิดีโอไว้ อ้าวว่ายน้ำลูก ทำแต้ม
ไปกินน้ำไป ไปขนมไอติมนี่ไอติมอยู่ที่ยายมาเอาไอติม ไปเอาไอติมมาที่ยายไป ไปเอาไอติม
นะ แม่ติมหน่อย
อ่ะไอติมอ่ะแม่จ๋าไอติมอ่ะ
มา หวัดดีก่อนว่ายสวยๆ
ไปไป
ว่ายน้ำก่อนว่ายน้ำก่อน
โอ้ยสวยๆ
ว่ายน้ำลูก อ้าวเร็วว่ายน้ำลูก ว่ายน้ำปอมแปมสิลูกไม่ใช่ยกมือไหว้ มาว่ายมาว่ายมาลูก ว่ายน้ำมาหายายแล้ว มา เฮ้ยลูก ง่ายหลังตกมันเหมือนจะหลุดลงไปอะนกดู
ก็มันต้องไปขยี้ตาจับใหม่ ตัวมันไม่อยู่สุขมันก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเรื่อย
ดูขาเนี่ยว่าย
ดึงตัวไม่ขึ้นแล้วไปนั่งก่อนไปขยับใหม่ ยายช่วยขยับ